ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะฮะที่โชว์รูมของ Motorhome and Caravan นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอีก Product หนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องกับรถ Motorhome กับรถคาราวานเยอะมากๆเลยนะฮะมี Product ที่หลากหลายที่เราใช้กันในรถเนี่ยผมว่ามีหลายส่วนเลยนะฮะ Product ตัวนี้คือคือยี่ห้อว่า Fiamma ของประเทศอิตาลีนะฮะ Fiamma เนี่ยเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์รถ Motorhome เก่าแก่มากนะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มาถึงวันนี้เนี่ยก็ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะครับ วันนี้เราจะเจาะกันเฉพาะในส่วนของ แบ็ค bike rack นะฮะแล้วก็กล่องเก็บของที่เป็น ultrabox นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้มันก็จะมีอีกหลายอย่างที่เป็นของ Fiamma นะฮะใน bike rack เนี่ย Fiamma เองเนี่ยมีผลิต bike rack สำหรับ รถเนี่ย นะฮะสี่ประเภทหลักๆนะครับ แบบแรกเลยที่เราจะเห็นและคุ้นเคยกันใช้มากที่สุดเลยก็คือ เป็น bike rack สำหรับรถมอเตอร์โฮม นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเจาะลึกลงไปในแต่ละแบบอีกทีหนึ่งนะครับแบบที่สองเลยก็คือแบบสำหรับใช้กับรถ เอส ยู วี นะฮะคำว่า เอส ยู วี ก็คือรถที่รถที่ข้างหลังเป็นประตูเหมือนรถห้าประตูนะฮะรถ เอส ยู วี ที่ข้างหลังมีประตู ประตูแบบเปิดขึ้นมานะฮะ ทีนี้ รถพวกนี้เนี่ย มันก็จะไม่มีที่ให้ติดตั้ง rack นะฮะซึ่งโดยหลักเนี่ยส่วน ที่ที่นิยมใช้เนี่ยมีอยู่สองแบบนะฮะแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่ติดตั้งบน ขอลากเรือนะฮะที่เป็นตัวครอบบนขอลากเรือแต่ Fiamma เนี่ยเขามีความ ชำนาญในการผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอลูมิเนียมนะฮะบริษัทเขาเนี่ยมีความชำนาญในด้านนี้เลยนะครับก็สามารถที่จะติดตั้งกับรถหลายๆยี่ห้อได้เพราะว่าเอาไปเกาะอยู่กับฝาท้ายนะครับ ในส่วนถัดไปก็คือ Carry Bike ที่ใช้กับ รถคาราแวนนะฮะเป็นคาราแวนนี่ก็คือว่าเราติดตั้งอยู่ในส่วนด้านหน้านะฮะซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการในการใช้งานเพราะว่าน้ำหนักจะมาลงในส่วนของหัวบอลนะฮะก็คือจะติดตั้งอยู่ในบริเวณ A-frame ของรถคาราวานนะครับ ในแบบสุดท้ายก็คือสำหรับพวก camper van นะฮะสายรถตู้ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Volkswagen ไม่ว่าจะเป็น Toyota อะไรที่เป็นประตูลักษณะประตูเปิด เปิดขึ้นไปนะฮะคล้ายๆกับรถห้าประตูเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าบานประตูมันใหญ่กว่านะครับตัวโครงสร้างของตัวนี้มันก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นตามนะครับรางเป็นรุ่น Quick นะฮะเป็นรุ่น Quick ก็คือ ขนาดรางจะเล็กนิดนึงนะฮะสำหรับจักรยานทั่วไปนะครับแล้วก็เป็น Quick Pro ซึ่งจะมี เป็นลักษณะเป็นรูปตัว V อย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีรางที่เป็นรางสำหรับ e-bike หรือว่าพวกรถที่เป็นล้อใหญ่ๆนะฮะรางจะเป็นรุ่นพรีเมียม นะครับรางหน้าตาแบบนี้เป็นรางรุ่นพรีเมียม นะครับซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดที่ที่เจาะลึกลงไป นะฮะ มาเริ่มที่ตัว Carrybike Pro Series ก่อนนะฮะอันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับติดตั้งเข้ากับรถมอเตอร์โฮมนะฮะซึ่งอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะให้มาทุกอย่างทั้งบาร์ทั้งตัวล็อกทุกอย่างมาให้จากจากโรงงานมาหมดเลยนะฮะ ทีนี้ในรุ่น Pro เนี่ยมีอะไรบ้างก็คือถ้าเวลาซื้อมาเนี่ยมันก็จะมีตัวรางมา สองรางอย่างนี้นะฮะแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะ extend ก็คือตัวนี้มันเป็นเป็น telescopic สามารถดึงออกมาได้ แล้วก็ซื้อรางเพิ่มเป็น option เพื่อให้สามารถใส่ได้ สี่ rack สูงสุดนะครับก็คือใส่จักรยานได้ทั้งหมดสี่คัน ทีนี้จักรยานสี่คันเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในอุปกรณ์ถ้าตามมาตรฐานของโรงงานมาก็คือเขาให้ใส่น้ำหนักได้สูงสุดไม่เกินหกสิบกิโลนะฮะทีนี้ก็คือถ้าถ้าเราจะใส่เนี่ยเราก็อาจจะต้องถ้าเกิดเราต้องใส่ถึงสี่คันเนี่ยก็คือคันที่หนักๆก็อยู่ในนิดนึงคันที่เบาๆก็อยู่ข้างนอกแต่ถ้าเราใส่ได้ใส่สองคันเนี่ยก็จะใส่ได้ถึงคันละสามคันละสามสิบกิโลได้นะครับ แต่รางที่ให้มาเนี่ยก็จะถ้าเป็นรุ่น Pro เฉยๆเนี่ยก็จะได้รางรุ่น Quick มานะฮะ ส่วน ถ้าเป็น e-bike ก็จะเป็น option ในตัวรางที่เป็น e-bike ต่างหาก ทีนี้ใน Pro Series เนี่ยมันมีทั้งหมดสามรุ่นนะฮะใน Pro Series มีทั้งหมดสามรุ่นก็คือว่าเป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นที่ระยะติดตั้งตรงนี้นะฮะ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน นะครับ เป็น ตัว สี่สิบถึงห้าสิบ เซนก็คือ Pro C นะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าระยะติดตั้งเนี่ยเรารถรถที่ติดตั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะติดตั้งอยู่ในระยะของ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนอ่าสี่ช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนได้เนี่ยเราก็ไปในรุ่น Pro M นะฮะ Pro M เนี่ยมันจะขยายตัวขาตรงนี้ได้สูงสุดถึง แปดสิบ เซน นะครับ ส่วนในรุ่นสุดท้ายก็คือรุ่น Pro เฉยๆรุ่น Pro เฉยๆก็คือ ขานี่ก็จะยาวขึ้นไปอีกนะฮะถามว่าทำไมต้องเลือกแต่ละรุ่นเพราะว่าในรถบางคันเนี่ยมีหน้าต่างอยู่ด้านหลัง นะครับมีหน้าต่างของ ในดีไซน์มอเตอร์โฮมบางรุ่นมีหน้าต่างด้านหลังเนี่ย มันหรือว่ามีช่องเปิดเปิดห้องเก็บของข้างหลังมันอาจจะจำเป็นที่ต้องติดตั้งในตัว บาร์ในการรับเนี่ยที่ความสูงแตกต่างกันเขาก็เลยทำออกมาสามรุ่นว่าเป็น นะฮะในใน Pro Series ทั้งหมดแล้วก็ตามความสูงที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับส่วนความกว้างตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่ากันหมดเลยก็คือหกสิบเซนนะฮะตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับ เวลาเรายึดจักรยานเนี่ยเราปรับตรงนี้ลงมา ปรับปรับตำแหน่งนี้ลงมาเพื่อ เพื่อหาตำแหน่งที่จะยึดนะฮะอย่างเช่นอย่างเงี้ยถ้าเราวางจักรยานอยู่ก็คือตรงนี้จะอยู่เข้ากับจับเข้ากับบีมจักรยานพอดีเราได้ความสูงทุกอย่างแล้ว แล้วก็ล็อกในตำแหน่งนะฮะแต่ถ้าเราไม่ใช้กรณีที่เราไม่ใช้เราสามารถที่จะล็อกไว้ตำแหน่งนี้ก็ได้ ล็อกไว้ตำแหน่งแบบนี้ นะหมุนตรงนี้เข้าไป เก็บ จะทำให้ท้ายรถไม่ยาวยื่นยาวจนเกินไปในขณะที่เราไม่ได้ใช้งานครับ ครับผมเมื่อกี้เราดูตัว Carry Bike สำหรับ Motorhome ไปแล้วนะฮะทีนี้ก็มาดู Carry Bike สำหรับ Caravan นะฮะ Carry Bike Caravan เนี่ยก็จะมีแตกต่างกันอีกสามรุ่นนะครับเริ่มที่ เอ็กซ์ แอล เอ นะฮะ รุ่นเล็กสุดนะครับ ถามว่าแต่ละรุ่นที่ต่างกันยังไงบ้างคือมีสอง สองสิ่งหลักๆที่เราพิจารณาเลยเวลาเราจะติดตั้งในตัว Carry Bike สำหรับรถคาราวานเพราะรถคาราวานบางรุ่นก็จะมี A-frame ที่ระยะกว้างยาวไม่เท่ากันนะฮะถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Pro เนี่ยระยะความสูงนะฮะกับความกว้างตรงนี้ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบแปด ก็คือระยะตรงนี้เจ็ดสิบแปดอ่าระยะตรงนี้ เก้าสิบเจ็ด ระยะตรงนี้ เจ็ดสิบแปด นะฮะแล้วก็ระยะในการที่จะติดตั้ง ตัว รางเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม เซนนะฮะ ถัดไปรุ่น เอ็กซ์ แอล Pro นะฮะ เอ็กซ์ แอล เอ Pro เมื่อกี้คือ เอ็กซ์ แอล เอ เฉยๆนะ เอ็กซ์ แอล เอ Pro เนี่ย ก็จะมีระยะตรงนี้ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะระยะความความกว้างตรงนี้เนี่ยจะเป็น เก้าสิบ ความสูงจะเป็น หนึ่งร้อย นะฮะแล้วก็ระยะตัวติดรางเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เซนนะฮะทีนี้ถ้า ห้าสิบเอ็ด เซนเนี่ยสำหรับรถที่ A-frame มันไม่ยาวเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เวลาเราติดตั้งบนจักรยานบน A-frame นะเวลารถมันเลี้ยวในมุมแคบๆเนี่ย ปลายของตัว เวียวเนี่ยมันจะไปชนกับกันชนท้ายรถลากนะฮะเขาก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น เอ็กซ์ แอล เอ Pro สองร้อย ซึ่งจะเหมือนกับ เอ็กซ์ แอล Pro ทุกอย่างนะฮะแต่ว่า ระยะของการติด rack เนี่ยจะถูกหดสั้นลงมาเหลือ สามสิบแปด เซน นะครับ แล้วในรุ่นถัดไปที่เรามีนอกจาก เอ็กซ์ แอล เอ A Pro A Pro สองร้อย แล้วอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Active นะฮะรุ่น Active เนี่ยเขาจะมีตัว ลังตรงนี้เนี่ยต่อนะฮะ ตัวจุดยึดเนี่ยนะฮะตรงนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าวัตถุประสงค์ของ belt ตัวนี้ก็คือว่าเวลาเรา เวลาเรา โยก ตัว rack นะฮะเพื่อจะเปิดฝาช่องเก็บของหน้ารถคาราวานเนี่ย เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้แล้วดึงให้มันกลับไปอัตโนมัตินะฮะอันนี้คือรุ่น Active ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดสำหรับใช้ในรถคาราวานโดยเฉพาะนะฮะ ทีนี้พอเรามี rack จักรยานแล้วเนี่ยเรามีอะไรเพิ่มได้อีกนะฮะ option ที่นิยมมากที่สุดเลยในการที่จะซื้อเพิ่มใส่ rack จักรยานกรณีที่ไม่ได้ขนจักรยานเลยก็คือตัว Ultra Box นะฮะ อันนี้เป็นที่นิยมมากในรถมอเตอร์โฮมในไทยทุกวันนี้นะฮะตัว Ultra Box ก็คือกล่องเก็บของหลังรถนะฮะซึ่งตัวกล่องเก็บของตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สามรุ่นนะครับ หมายเลขรุ่นก็คือขนาดของมันนะฮะขนาดของมันเลยก็คือสามร้อยยี่สิบลิตรสามร้อยหกสิบลิตรแล้วก็ห้าร้อยลิตรนะฮะรุ่นสามร้อยยี่สิบลิตรก็คือรุ่นที่เราเห็นในในรูปนี้เลยนะฮะ ก็จะมีขนาดกว้างอยู่ประมาณสัก หนึ่งเมตร นะฮะส่วนรุ่นสามหกศูนย์กับรุ่นห้าร้อยเนี่ยก็จะกว้างกว่าประมาณเมตรสี่สิบเจ็ดเซนนะฮะ ทีนี้รุ่นใหญ่สุดเนี่ยก็จะมีความลึกประมาณนี้ส่วนรุ่นสามหกศูนย์ก็จะบางๆนิดนึงนะฮะอันนี้คือในตัว Ultra Box ซึ่ง Ultra Box เนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยก็คือต้องใช้ร่วมกับตัว Bike Rack ก่อนก็คือลูกค้าต้องมี Bike Rack แล้วก็ใส่ Ultra Box ตัวนี้เพิ่มเพื่อเป็นห้องเก็บของข้างหลังนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันตัวนี้เนี่ยถึงแม้เราจะบอกว่ามันสามร้อยยี่สิบลิตรสามร้อยหกสิบลิตรห้าร้อยลิตรเนี่ยนะฮะ ความสามารถในการรับน้ำหนักเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัว Bike Rack ซึ่ง Bike Rack เนี่ยเขาออกแบบมาให้รับน้ำหนักได้หกสิบกิโลนะฮะ ถามว่าทำไมต้องหกสิบกิโลพวกนี้เป็นเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องความปลอดภัยเพราะว่ารถมอเตอร์โฮมที่ ใช้งานในยุโรปเนี่ย นะฮะขับกัน ความเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยถูกออกแบบมาแล้วก็ test ความมั่นคงแข็งแรงมาเพื่อให้รถใช้งานที่ความเร็วสูงระดับนั้นได้นะครับถัดมาอีกอันหนึ่งที่เป็น Ultra Box เหมือนกันแต่เป็น Ultra Box สำหรับติดตั้งบนหลังคานะฮะกรณีที่ไม่อยากติดข้างหลังติดตั้งบนหลังคาก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้นะฮะก็ตัวนี้ก็มีสองไซส์ นะฮะ ก็จะเป็นรุ่นสองกับรุ่นสาม นะฮะ ต่างกันที่ขนาดเหมือนกันแต่รูปทรงก็เหมือนกันนะครับเวลาเวลาปิดออกมา ก็ล็อกนี้ทั้งคู่ไขกุญแจล็อกได้เวลาเปิดคือกดปุ่มตรงนี้แล้วขึ้นมาแต่ว่า Ultra Box สอง สามนี่คือสำหรับติดตั้งบนหลังคาตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องมี bike rack แต่อาจจะต้องมี rack หลังคาซึ่งซึ่งในมอเตอร์โฮมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตของมอเตอร์โฮมอีกทีหนึ่งว่าเขาออกแบบมาให้บนหลังคารถเขาสามารถรองรับจุดที่ติดตั้ง Ultra Box ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ครับผมและที่พูดมาทั้งหมดวันนี้นะฮะก็คือสินค้าในกลุ่มของ Bike Rack ของ Fiamma นะฮะ แล้ว Fiamma ยังมีผลิตภัณฑ์อีกหลากหลายนะครับ วันนี้เรามาพูดกันเฉพาะ Bike Rack เป็นหลักนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามนะฮะโอกาสหน้าเราก็จะมาพูดถึง Product ของ Fiamma ตัวอื่นๆที่เกี่ยวกับ Awning เกี่ยวกับตัว ระบบไฟฟ้านะฮะ accessory อื่นๆของ Fiamma เพิ่มเติมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ